Random วันนี้สิ่งลึกลับที่ปกป้องคุณอยู่ ไม่ว่าสิ่งนั้นคือ คือใครหรืออะไรยังไงถ้า นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ ผ่านคลิปนี้ เดี๋ยวเราก็ไปฟังกันนะคะ ช่วงนี้ทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง สถานการณ์และอากาศเป็นยังไงกันบ้าง คือเป็นหน้าร้อนที่มีความที่แบบ มีความหน้าฝนประปรายเนาะ มันก็จะไม่ได้ร้อนแบบปีที่แล้วแบบร้อนแสบผิวก็รู้สึกว่า เออ เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเนาะที่อาจจะเป็นหน้าร้อนที่ให้เราได้ทำกิจกรรมบางอย่าง ถึงแม้ว่าสภาวะแวดล้อมภายนอกมันจะปั่นป่วนแค่ไหนก็ตาม แต่เรารู้เสมอว่าเมื่อเราทำภายใน ได้นิ่งสงบและเข้าใจสภาวะที่เกิดขึ้น คุณจะอยู่กับมันได้และก้าวผ่านทุกสิ่งที่มารบเร้าหรือรบกวนคุณภายนอกได้ดีมากๆนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ โอเค เราก็จะใช้สำหรับนี้ในการนำร่อง ไฟวันนี้ก็จะไม่มีเนาะ มันก็จะมืดๆหน่อย สิ่งลึกลับที่ปกป้องคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเราขอเช็คใบแรกว่าตอนนี้คุณสถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง แต่เรารู้สึกว่าตอนที่เราอัดคลิปไปเนี่ย มันมีความวุ่นวายต่อสถานการณ์รอบนอก พอสมควร ทั้งที่ก่อนหน้านี้มันก็แบบเงียบๆเนาะ เราไม่รู้ว่าคนที่กำลังฟังอยู่เนี่ย คือสถานการณ์ของคุณรอบข้างเนี่ยมีความปั่นป่วน กระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆบ้างไหม เออ มา ใบแรกกันต่อตัวตนของคุณเนาะ เป็นยังไงกันบ้างคะตอนนี้ ขอเช็คก่อนเนาะ ว้าว เป็น The Empress มืดๆหน่อยนะทุกคน ตัวตนของคุณเป็น The Empress โฟกัสไหม อ่า ตัวตนของคุณเป็น The Empress แล้วเนาะ เป็นคนที่รู้ว่าล่ะ รู้หน้าที่ของตนที่มาทำ รู้ในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสิ่งที่คุณ คุณ คุณยืนอยู่ในณจุดเนี้ย ไม่ว่าแต่ละคนเนี่ย คุณทำอะไรกันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นจุดที่คุณสามารถเผื่อแผ่ในเรื่องของการเงิน เผื่อแผ่ในเรื่องของทรัพยากร ในเรื่องของเวลาของคุณ ให้กับคนรอบข้าง หรือคนสำคัญของคุณได้ อืม คุณรู้สึกว่าคุณมีใจอยากจะช่วยเหลือเขาตรงนั้นมากๆ ใน energy อันนี้คือตัวตนของคุณเลยนะคะ เรารู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ในบัญชี คือความพอใจของคุณเท่าไหร่อะ แต่เรารู้ว่าจุดนี้ที่คุณยืนอยู่เป็นจุดที่คุณรู้สึกพอใจในการให้มากๆนะ คือมันเหมือนคนที่อุดมสมบูรณ์จากภายในจริงๆอะ ถึงสามารถส่งต่อออกมาให้กับคนรอบข้าง คนที่คุณรักได้ใน energy แบบนี้ <laughs> ใบแรกตัวตนคุณมันก็มาแบบเป็น The Empress เลยเนอะ เออ แล้วยังไงต่อคะ แล้วยังไงต่อ อ่ะตัวตนใบแรกไปแล้ว เราก็จะเปิดสถานการณ์ต่อไปเลยเนาะ หรือว่าเขาอยากจะออกมาเลยว่าสิ่งลึกลับที่คอยปกป้องคุณอยู่คืออะไร คือเอาจริงๆเนาะ เอาจริงๆ ถ้าการที่คุณขึ้นมาเป็น The Empress แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ แค่สิ่งที่คุณกระทำในชาตินี้หรอก มันต้องเป็นผลบุญ ผลบุญตั้งแต่อดีตชาติ ถ้าทุกคนเชื่อ ส่งผลให้คุณได้ใช้ชีวิตความเป็น The Empress ตรงเนี้ย แล้วมันไม่ใช่แค่ แค่ความที่คุณมีความเป็นมนุษย์เนาะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเมื่อเขาเห็นพลัง energy คุณ เขาสามารถส่งเสริมและ support คุณได้อะ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกประหลาดเลยที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลึกลับที่คอยปกป้องคุณอยู่เนาะ อ่ะ ต่อค่ะ Ace of Pentacles เนาะ เดี๋ยวเราขอเปิดไปก่อน ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นทั้งหมดเนาะ ชิลๆกันไป The Chariot เดี๋ยวขออีกสองใบนะคะ The Sun ทุกคนทำอะไรกันอยู่คะเนี่ย Seven of Pentacles นะคะ แล้วเดี๋ยวเราขอดูใต้สำรับเร็วๆ ขออ่านทีเดียว ว้าว Ace of Pentacles ขอวางใต้สำรับไว้ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราอ่านกันสถานการณ์ตอนนี้เนาะ ว่าใครแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง คือตอนนี้เหมือนคุณอะเป็นคนที่ขึ้นมาจัดการบางสิ่งบางอย่างในชีวิตหรือในครอบครัวของคุณอะมากๆ แล้วก็โฟกัสมากๆในเรื่องของการสร้าง สร้างเงินสร้างอาชีพ สร้างสิ่งที่คุณเล็งเห็นแล้วว่า เฮ้ยเนี่ยมันมันเกิดขึ้นมาเพื่อคุณต้องทำมันอะคุณต้องทำเพื่อใครสักคน คุณต้องทำจริงๆอะไม่ใช่แบบใครบังคับคุณด้วย คือคุณรู้จากภายในของตัวของคุณเองด้วย และหนึ่งในนั้นเรารู้สึกว่าคุณใช้ศักยภาพที่ความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นพรสวรรค์ของคุณอยู่ภายในอ่ะ คุณได้ดึงมันออกมาใช้ ไม่ว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นงานศิลปะ งาน create งานอะไรต่างๆ ที่มันใช้ความ ความเป็นตัวตนข้างในของคุณมากๆ สิ่งนั้นอ่ะ มันสามารถสร้างเงินสร้างทองนำเงินเข้ามาให้คุณได้ แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่นำเรื่องเงินเข้ามาเนาะ มันจะนำทั้งเรื่องโชคลาภหรือ หรือโปรเจกต์งาน หรือโครงงานที่เขามามอบให้คุณเนี่ย มันเป็นแบบค่อนข้างที่จะเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับโปรเจกต์นั้นที่ถ้าคุณทำมันเสร็จเรียบร้อยนะคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ หรืออีกนัยยะหนึ่งถ้ามันไม่ได้มาจากตรงนั้น คุณจะได้พบเจอโอกาส พบเจอโชคลาภในเรื่องของอาจจะเป็นโชคเลย อาจจะเป็นในเรื่องของการเงิน บางคนอาจจะมีแบบมีในเรื่องของการเล่นหวยหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ มันเป็นเรื่องของความฟุก แต่เรารู้สึกว่าในหน้าไพ่เนี่ยมันจะไม่มีในเรื่องของความฟุก <laughs> แบบนั้นเท่าไหร่เนาะ เพราะว่ามันเป็นในเรื่องของการใช้พรสวรรค์ทักษะของคุณมากๆ สิ่งที่คุณกำลังทำ และหนึ่งในนั้นก็คือ มันจะมีคนเห็นศักยภาพแล้วก็สิ่งที่คุณทำกำลังทำอยู่ในณเวลาเนี้ย แล้วเขาจะเข้ามา เข้ามาเพื่อ เพื่ออยากได้ผลงานนั้น หรือเพื่อมาส่งเสริมในในสิ่งที่เป็นอาชีพการงานของคุณ มันเป็นในเวที่เข้ามาเนี่ยเพื่อส่งเสริมคุณ เพื่อเหมือนกับว่าเหมือนคุณทำทำสิ่งนี้ได้ดีในอาชีพของคุณ แล้วเขาก็เข้ามาเฮ้ยเขาอยากซื้อผลิตภัณฑ์นี้ของคุณ เขาอยากนู่นนี่นั่น คอลแลบ ก็ได้นะคะ กับอาชีพกับสิ่งที่คุณผลิต อันนี้ได้หมด คือเข้ามาด้วยความเป็นแบบว่าโอ้จะเอา จะทำให้ได้ มันเป็นแบบเบอร์เบอร์แบบไฟแรงขนาดนั้นเลยนะคะ เออคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะอยากทำมันเรื่อยๆด้วยความคิดสร้างสรรค์เรื่อยๆเปื่อยๆแต่แต่คนที่เข้ามาคนเนี้ยคือเขาไม่เรื่อยไม่เปื่อยอะ เออ หรือเราอาจจะมองเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะว่ามันเราเป็นหัวข้อในเรื่องของสิ่งลี้ลับ อะไรที่ปกป้องคุณอยู่ แล้วถ้าเรามองหน้าไพ่ประมาณนี้มันก็อาจจะเป็นว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณให้คุณได้พบเจอให้คุณได้ทำสิ่งที่คุณต้องการปรารถนาอยากจะทำมัน แล้วคนคนนี้เขาก็มาส่งเสริมในสิ่งสิ่งนั้น ให้คุณได้รับบางสิ่งบางอย่างจาก จากสิ่งที่คุณเก่ง เออ มันเป็นประมาณนี้นะคะ แล้ว แล้วเดี๋ยวเราใช้อันนี้กันต่อ อ่า อันนี้ไม่ได้ใช้กันนานสำหรับนี้เนาะ ขอสักสามใบพอเนาะมันจะไม่เยอะ ขอสักสามใบให้กับเพื่อนๆค่ะ เอ๊ะ หรือว่า หรือว่าเป็น เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ดี แบบสนุกสนุกก็ เป็นตัวเลือกให้ทุกคน หนึ่ง สอง สาม ให้ทุกคนคิดในใจ เราจะจับมาสามใบ หรือถ้าใครเลือกหมดทั้งสามใบเลยก็ได้ อาจจะบอกนัยยะสำคัญหรือบางสิ่งบางอย่างให้กับทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราขอ shuffle ออกมาทั้งสามใบแล้วก็เดี๋ยวมาเปิดไล่ไปทีละใบนะคะ ให้ทุกคนนึกก่อน ว่าชอบเลขไหนหรือเลือกทั้งสามเลขเลยก็ได้ อันที่หนึ่งนะคะ เราจับมาแล้ว อันที่สองแล้วก็อันที่สาม เราไปดูกันเลย อ่ะคุณชอบอันไหนคุณตั้งสมาธิ เพ่ง จิตไว้ตรงใบไหนสำรับไหนใบไหนมากที่สุดในสายตาคุณ หรือคุณจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ใบที่หนึ่งสำหรับคุณที่เลือก leadership <laughs> ไม่แปลกใจไม่แปลกใจเพราะ The Empress ขึ้นเนอะแล้วก็ที่เราพูดกันมาว่าคุณทำโปรเจกต์ทำบางสิ่งบางอย่างอยู่อย่างแน่นอน เออเขาบอกว่า take change of this situation คุณจะเป็นคนเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆ คือคุณต้องขึ้นมานำเพื่อ lead ในเส้นทางสิ่งที่คุณทำคือคุณจะเป็นผู้ตามไม่ได้นะคะ ถ้าคุณอยู่ในลำดับที่ยังเป็นพนักงาน ออฟฟิศเนี่ยจะต้องเป็นตำแหน่งที่คุณสามารถขับเคลื่อนองค์กรนั้นได้ มีอำนาจในการตัดสินใจ คุณสามารถมี มี power ตรงนั้น ไม่ใช่คนที่แบบว่า ไม่สามารถตัดสินใจและไม่มีอำนาจสิทธิ์อะไรในในสิ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นอ่ะ คุณไม่ใช่นะคะ เราจะบอกว่าตรงนี้ชัดเจนมากๆในการเป็น leadership ของคุณ แล้วคุณจะสามารถ ผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ เพราะถ้าคุณสังเกตนี้จะมี angel ใช่ไหม ตัวน้อยๆแบบคอยพิทักษ์ปกป้องคุณอยู่ ถ้าเราถามถึงสิ่งลี้ลับก็คือเป็น angel นางฟ้าประจำตัวคุณนั่นเองนะคะ ที่เขาคอยปกป้องคุณอยู่แบบ โอ้ยน่ารักมากๆ แต่คุณอะใส่ชุดเกราะแหละ เตรียมรบ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ตัวเลือกที่หนึ่ง ต่อไปเราไปตัวเลือกที่สอง Justice นะคะ Your career brings fairness and protections to others who need to your help. Justice คุณสามารถเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับความยุติธรรมได้ ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายหรือการตัดสินบางสิ่งบางอย่างให้กับผู้คนได้ ในงานของคุณอ่ะมันจะนำความที่เป็น fairness ความยุติธรรมเข้ามาหรือการปกป้องของคุณเนี่ยให้กับผู้อื่นที่เขาต้องการ ความช่วยเหลือจากคุณน่ะได้ ในที่นี้คนที่เลือกตัวเลือกที่สองอ่ะเป็นคนที่อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เรียกว่า อ้าว อ๋องเลย ที่เขาเป็นว่าในการสู้คดีเนาะในชั้นศาลอะไรเงี้ยเราก็สามารถ ทำตรงนั้นได้นะคะเพราะ justice ขึ้นเนาะ คุณมาเพื่อ protect ผู้คน จากการที่คุณมีความรู้ในเรื่องนั้นๆ ในสิ่งนั้นๆ จนมันนำออกมาเนี่ยใช้เป็นประโยชน์ เพื่อการปกป้องความดี ผู้คนดีๆ ให้ให้เขาได้รับความยุติธรรมในโลกใบนี้นะคะ ว้าว powerful มาก ใบหนึ่งก็ powerful ใบสองก็ powerful มากนะคะ ส่วนใบที่สามเราไปดูกัน Let go walk away from the situations in order to resolve it ก็ใบที่สามอาจจะหมายถึงว่า คุณ let go มาจากสิ่งที่ มันไม่ใช่สถานที่ของคุณ มันไม่ใช่ตัวตนของคุณ ตรงตรงนั้นไม่ใช่ที่ของคุณแล้วก็ คนคนนั้นไม่ใช่คนของคุณ คุณ let go มา เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณเห็นไหม คุณมีความรักที่แบบรักสัตว์มากๆ แล้วก็มีความเป็นยูนิคอร์นเนาะ เขาอาจจะบ่งบอกถึงคุณได้ว่าคุณมีความเป็น unique ในตัวเองมากๆเนาะ คุณไม่สามารถอยู่ที่ใดที่หนึ่งหรือกับผู้คนใดผู้คนหนึ่งที่มันเป็นกรอบ มันเป็นสถานการณ์ที่มันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด อันเนี้ย คุณรู้แล้วว่ามันไม่ใช่เนาะ คุณปล่อยและ let go มันออกมา เพื่อไปหาสิ่งที่ มันใช่สำหรับคุณจริงๆ อันนี้ก็อาจอาจจะแค่เป็นบอก message ของคุณว่าโอเค ถ้าคุณทำแบบนี้คุณคุณทำถูกต้องแล้วค่ะ คุณไม่ต้องสงสัยในสิ่งที่คุณได้เลือกหรือตัดสินใจเลยเนาะ เออ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกที่หนึ่งที่สองหรือที่สามเนี่ย คือเราจะบอกว่า อาจจะเป็น message ซะมากกว่าด้วย มากกว่าสิ่งลี้ลับที่เขาอยากอยากจะออกมาให้คุณเห็น แต่อันนี้นี่เราจะมาใช้อันนี้นะคะ ในการบอกว่า แล้วยังไงคะ สิ่งลี้ลับหรือสิ่งลึกลับที่เขาคอยปกปักรักษาคุณอยู่เนี่ย ถ้าเขาสามารถบอกคุณได้ว่าเขาคือใครเนี่ย คืออะไรยังไง แต่ถ้าบอกไม่ได้ ก็อาจจะบอกเป็นข้อความสั้นๆสำคัญให้กับคุณในช่วงเวลานี้ก็ได้ค่ะ ถึงสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนาะ มา แย่งชิงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขออ่านทีเดียวเนาะ ทุกคนเห็นไหม แย่งชิงนะ นักพยากรณ์ คุณเป็นนักพยากรณ์ค่ะ คุณที่เข้ามาชมมาฟังกันนะคะ กำเนิดค่ะ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่าเราก็ไปฟังช่องอื่นเหมือนกัน เพราะว่าเอาจริงๆเนาะ เวลาเราเปิดไพ่เนี่ย แต่ละคนจะมีความเก่งไม่เหมือนกันเนาะ คนนั้นจะอ่านแบบนั้นได้ คนนี้จะอ่านแบบนี้ได้ ซึ่งเราไม่สามารถอ่านแบบเขาได้ไง เราก็เลยไปฟังเขาไว้เป็นแบบความรู้ อ๋อ เขาเก่งจังเนาะ โอ้ เขาเป็นอย่างนี้ก็ ก็ผัดกันฟังค่ะ ผัดกันชมนะ ขออีกสองใบเดี๋ยวเรามาอ่าน รวมๆให้ก่อน ตาสว่าง โอเค เราได้เมสเซจจากจากไพ่ตาสว่างเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์ให้ฟัง โคเย็นชา เดี๋ยวเราค่อยเปิดต่อขออ่านสักห้าใบนี้ก่อน สิ่งที่เขาอยากจะบอก ของคุณเนี่ยคือ เราไม่ต้องพูดแล้วว่าคุณเป็นคนที่สามารถดูไกด์ไลน์ชีวิตให้กับตัวเองได้อยู่แล้ว แต่บางสิ่งบางอย่างเนาะ มันก็มีบางสิ่งที่เรายังไม่สามารถเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้ เข้าใจมันได้แบบปลดล็อกอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบเราต้องมาฟังอะไรแบบเนี้ย ในการเป็นความรู้มากกว่าเนาะ ในการ ไกด์ไลน์ชีวิตให้ไปเส้นทางที่ดีที่สุดที่เราอยากจะไปกันจริงๆ และในที่นี้เรารู้สึกว่า เอาจริงๆเรารู้สึก เป็น energy ของคุณล้วนๆ คือคุณอาจจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะ ที่เข้ามาชมเข้ามาฟังเนี่ย แต่ energy feminine เยอะ เยอะมาก เยอะมาก แล้วคุณค่อนข้างเป็นคนที่ โสดละกัน เป็นคุณค่อนข้างที่แบบค่อนข้างโสด แต่ค่อนข้างมีพลังที่แบบเป็นนักรบในตัวเองมากๆ ถึงพาตัวเองฝ่าฟันอุปสรรค ต่างๆมาได้ขนาดนี้ เป็นผู้นำครอบครัว เป็นผู้นำทีมได้ขนาดนี้นะคะ แล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่คุณเจอมาเนี่ย มันอาจจะไม่แฟร์สำหรับคุณก็จริงเนาะ แต่ต่อจากนี้คุณจะได้กำเนิดใบนี้เนาะ กำเนิดเกิดใหม่ใน ในสิ่งที่เป็นอาชีพการงานของคุณอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นคืออะไร ตอนนี้มันแค่กำลังแบบ กำเนิดเป็นลูกเจี๊ยบเนาะ เดี๋ยวเราเขาก็จะค่อยๆค่อยๆเติบโตเป็น เป็นไก่ที่แบบสง่างามขึ้นมาเรื่อยๆ นะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่ใช่จุดที่สวยที่สุดที่คุณต้องการหรอก แต่คุณจะสวยขึ้นเรื่อยๆ สวยขึ้นเรื่อยๆแน่นอน แล้วคำว่าตาสว่างขึ้นเนี่ย เรามีเมสเสจหรือสิ่งที่มันผุดขึ้นมาใน ในสิ่งที่เราได้พบเจอเนาะเขาอาจจะบอกคุณว่าสิ่งที่หลายๆปีที่ผ่านมาสองหรือสามปีที่ผ่านมาก็ก็ได้ค่ะนานขนาดนั้นก็ได้ หรือ สองสาม เดือนที่ผ่านมาก็ได้มันอาจจะเป็น question คำถามกับคุณที่มันไม่เคลียร์เนาะแต่ต่อจากนี้เดี๋ยวคุณจะได้ message จากการที่คุณไปฟังคลิปก็ได้นะคะจากช่องต่างๆหรือจากการพูดคุยบางสิ่งบางอย่างกับการตกผลึกความคิดบางอย่างของผู้คนนะทำให้คุณได้ตาสว่างขึ้นจากสิ่งที่คุณไม่เคยเข้าใจ สิ่งนั้นหรืออาจจะเคยเข้าใจอะแต่มันมันมันไม่ถูกต้องมันบิดเบือนแต่ต่อจากนี้คุณจะตาสว่างและเห็นได้แจ่มแจ้งมากยิ่งขึ้นกับสิ่งสิ่งนั้นและเรารู้สึกว่า ถึงคุณรู้สิ่งนั้นจนแจ่มแจ้งแล้วคุณก็ ไม่รู้สึกอะไรกับมันแล้วเนาะแค่แค่คุณได้ได้รู้มันเฉยๆว่าสิ่งที่ถูกต้องที่สุดหรือคำตอบในสถานการณ์นั้นคืออะไรมากกว่า เพราะคุณจะไม่รู้สึกต่อสถานการณ์พวกมันอีกแล้วมันจะไม่มีผลไม่มีอิทธิพลต่อคุณอีกต่อไปนะคะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยเนาะอืม แล้วก็ขออีกห้าใบได้ไหมคะ สิ่งลึกลับหรือว่าสิ่งที่ปกป้องคุณอยู่ถ้าเขาอยากบอกได้ ยังไม่มีไพ่บอกเลยนะว่า คือไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแต่ในนี้มีนะคะ หรือเขาไม่อยากบอกคุณหรือจริงๆเขาบอกแล้วแหละว่าเขาเป็น angel ตัวน้อยๆอ่ะขอห้าใบค่ะ ดึงดูด sexual appeal นะคะ ตรงกับแย่งชิงพอดีเลยเนาะ ตลบตะแลง What what happened obstacle อาจจะเป็น the past อดีตของคุณ สามใบเมื่อกี้เนาะ อ่าเริ่มดีแล้วค่ะ <laughs> เริ่มดีแล้วค่ะ สมบูรณ์ อันนี้อาจจะบอกอ่านอดีตของคุณก็ได้เนาะ ใต้สำรับเป็น trap recovery เหยียบย่ำ พระแม่กาลีโอเค is the past ค่ะ เพราะว่า เมื่อกี้ที่เราพูดเนาะเราสัมผัสด้วยความเป็น ผู้หญิงมากแล้วก็ความเป็น feminine มาก แล้วก็อาจจะโสดด้วยซ้ำไป ที่ผ่านมามันอาจจะมีในเรื่องของความดึงดูดในเรื่องของนี่เนาะ ในเรื่องของ ของเรื่องความรักมีการแย่งชิงบางสิ่งบางอย่างในสิ่งที่ที่รักก็ได้เป็นสิ่งของก็ได้หรือเป็นผู้คนก็ได้เนาะแล้วก็คุณก็จะเจอไม่ใช่ก็จะเจอดิคือเจอไปแล้วอะใน the past อะอดีตอะตลบตะแลงคือมันมีคนที่ ที่ลิ้นสองแฉกกับคุณเนาะ อันในที่เนี้ยอาจจะบอกถึงในเรื่องของคนรักของคุณก็ได้หรือเพื่อนของคุณก็ได้เนาะ ที่ผ่านมาของคุณ แต่คุณก็โอเค คุณผ่านมาแล้วล่ะ เพราะว่าไพ่ความสำเร็จกับไพ่ความสมบูรณ์มันขึ้นแล้ว ก่อนหน้านี้มันเป็นแบบ obstacles ด้วยเนาะ เป็นอุปสรรคสถานการณ์ด้วย นอกเหนือจากผู้คนต่างๆ ทำให้คุณได้เติบโตและเรียนรู้จนเกิดนี่ไง success ความสำเร็จไปนี้ เหมือนการที่คนเราจะจบปริญญาเนาะ มันก็จะต้องผ่านบทเรียนเทสต่างๆแบบเยอะมาก แต่บทเรียนชีวิตเนี่ย มันก็จะต้องผ่านอีกรูปแบบหนึ่งเป็นบททดสอบที่เขาไม่ได้บอกคุณ ที่เขาไม่ได้บอกคุณว่าสอบ หนึ่ง สอง สาม <laughs> พูดไม่ทันความคิด บททดสอบมันไม่ได้บอกคุณว่าข้อหนึ่งข้อสองข้อสามอ่ะ คือมันจะมาแบบปึ้ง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 แล้วคุณผ่านมันได้ไหม คุณผ่านแบบไหน เออ มันประมาณนี้ แล้ว แล้วคุณอะ success มันขึ้นแล้ว แล้วขึ้นมาด้วยความสมบูรณ์ ดอกบัว complete นั่นแปลว่าคุณอาจจะเข้ามาในสายนักพยากรณ์ เข้ามาตื่นรู้หรือ awaken ในตัวของคุณเอง แล้วเหมือนเหมือน knock knock โซจิตวิญญาณของคุณให้ตื่นขึ้นน่ะ เพื่อว่า เฮ้ย สถานการณ์แบบนี้ มันใช่เหรอ มันใช่เหรอที่คุณจะต้องเก็บคนแบบนี้ สถานการณ์แบบนี้เอาไว้ แล้วทำยังไงคุณจะต้องผ่านมันไปได้ แล้วคุณผ่านมันมาได้ เพราะความสมบูรณ์มันขึ้นเนาะ เพราะอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอความที่เป็นแบบทั้งกับดักในเรื่องของคน สถานการณ์ การทำงานต่างๆ ที่มันแบบ มันเพรสอะ มัน มัน มันไม่ทำให้คุณอยู่ในจุดที่ภูมิใจในตัวเองอะ เออ พูดง่ายๆ แล้วหลังจากนั้นนะมันเกิด success มันขึ้นเนาะ มันเป็นใบสรุปอยู่แล้ว แล้วมันเกิด recovery ขึ้นอะ คุณได้ recovery ขึ้นมาแล้วนะคะ จากอุปสรรคที่คุณเจอที่ผ่านมา แล้วสุดท้ายใต้สำรับจริงๆที่เราจะไม่เปิดต่อแล้ว ก็คือนี่ พระแม่กาลีขึ้น คุณอาจจะมีการบูชา หรือการนับถือเนาะ พระแม่กาลีอยู่ด้วย เพราะว่าตรงนี้เป็น energy ที่ทำให้คุณก้าวผ่านทุกสถานการณ์มาได้ คือคุณต้องเป็น เป็นพระแม่กาลีองค์นี้ <laughs> เกรี้ยวกราดนะคะ ในการผ่านสถานการณ์ต่างๆ คุณจะไม่มีการยอมอลุ่มอล่วยอีกต่อไป ถึงคุณจะเป็น The Empress ก็ตาม คุณจะใช้ energy พระแม่กาลีเนี่ยในการผ่านบททดสอบกับผู้คนสถานการณ์เหล่านั้นมาเนาะ แล้วหัวข้อวันนี้ความลึกลับที่เขาอยากจะบอกคุณเนี่ย ก็คือขึ้นมาองค์เดียว <laughs> ขึ้นมาองค์เดียว แต่ส่วนมากบอกสถานการณ์กับคุณมากกว่าว่า โอเค ที่ผ่านมามันเป็นเทสของคุณเนาะ ที่คุณผ่านบททดสอบแล้ว แล้วก็ขอให้คุณใช้สิ่งต่างๆที่คุณสะสมความรู้ในการประสบความสำเร็จ ในการใช้ปัญญาผ่าน ผ่านกระบวนการตรงนี้มาแล้วอะ ให้ต่อยอดไปในการใช้ชีวิตต่อจากนี้ของคุณนะ มันจะดียิ่งยิ่งขึ้น เพราะว่าใต้สำรับเนี่ยเขาขึ้นมา Ace of Pentacles แล้วเหมือนเขาอยากจะออกมาเล่มๆ Ace of Wands ในที่นี้อาจจะมีข่าวดีเรื่องดีๆ หรือสิ่งที่เกี่ยวกับ ธุรกิจการงานของคุณที่คุณอาจจะไม่คาดฝันเข้ามาให้กับคุณ อันนี้ก็จะเป็น message หัวข้อที่ดีมากเลยเนาะ ก็จะดูไม่ได้ลึกลับเท่าไหร่ แต่แค่เป็นการบอกให้กับคุณ ก็ประมาณนี้นะคะ